สวัสดีครับ ผมนะครับนายธราธร เทียนแก้วนะครับ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสามศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม นะครับ วันนี้นะครับจะมาทำจักรยานครับ ประกอบจักรยานนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม ด้วยโปรแกรม SolidWorks นะครับผม อ่า ก็ไปทำกันเลยครับ อ่า ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับผม ก็ไปที่ไฟล์นะครับ New นะครับผม เลือก Assembly นะครับ รอนิดนึงนะครับผม อ่าเลือก Assembly ทีนี้ เลือก Design Library นะครับผม เลือกผ่าน นะครับ อืม ทีนี้นะครับ ก็ดึง ส่วนประกอบ ช่วงล้อหน้าออกมาก่อน นะครับ อ่าได้แล้วต้องการแค่ตัวเดียวนะครับผม อ่า แล้ว ต่อไปนะครับ ก็เอา ส่วนประกอบ ช่วงล้อหลังนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ดูกัน ก็ float ด้วยนะครับ ให้มันหมุนได้นะครับผม ต่อไปนะครับ ส่วนประกอบช่วงล้อหลังนะครับผม อ่า นะครับ ส่วนประกอบช่วงล้อหลังก็ดึงออกมานะครับ อ่า ได้มาแล้วนะครับผม ต้องการอันเดียวนะครับ ขยายนิดนึงนะฮะ อ่า ทีนี้นะครับ เราจะมา กำหนด อะไรกัน นะครับ มาเลยเส้นนี้นะครับ เราจะเมท นะครับ กับตรงนี้ แบบ concentric โอเค อ่า เห็นได้ว่าเนี่ย มันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ จะมากำหนดอีกแบบหนึ่ง นะครับ เลือกพื้นที่ตรงนี้นะครับผม อ่าแล้วเลือกตรงนี้ ปั๊บอ่าแบบ coincident กันนะครับ กดโอเคไปเลยนะครับ ก็จะได้จักรยานขึ้นมาแล้วนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ จักรยานก็หมุนได้นะครับชัดเจนนะครับสามร้อยหกสิบองศาไปเลย หมุนได้เป็นรอบเลยนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ อ่า อ่า ทีนี้นะครับผม ก็ เห็นได้ว่าก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้เป็นจักรยานขึ้นมานะครับ หมุนได้นะครับ นะครับผมก็นะครับก็จบแล้วครับ ขอบคุณครับ